สารกำจัดวัชพืชชีวภาพอันดับหนึ่งของโลกกำจัดวัชพืชได้หมดจดและไม่เป็นพิษ การเจาะที่แข็งแกร่งมากมีประสิทธิภาพมากกว่าสารกำจัดวัชพืชทั่วไปถึง 10 เท่า ปัจจุบัน Red Magic เป็นสารกำจัดวัชพืชที่ใช้กันมากที่สุดในปัจจุบันเนื่องจากมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ยอดเยี่ยม Red Magic มีสารออกฤทธิ์คือชีวโมเลกุลที่ยับยั้งและเปลี่ยนเอนไซม์ของเซลล์หญ้าทำให้หญ้าสูญเสียความสามารถในการสังเคราะห์แสงและการเผาผลาญและค่อยๆตาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Red Magic ฆ่าวัชพืชและไม่ส่งผลกระทบต่อพืชผลวัชพืชตายพืชผลอยู่รอด Red Magic เป็นสารกำจัดวัชพืชทางชีวภาพจึงไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมทางนิเวศปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมมนุษย์และสัตว์ กำจัดวัชพืชได้กว่า 100 ชนิดรวมถึงวัชพืชต้านทานโรคด้วย Red Magic มีการยึดเกาะที่สูงมาก จึงไม่ถูกชะล้างด้วยน้ำเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด Red Magic สามารถใช้กับพืชและพืชผลทุกประเภท ป้องกันวัชพืชไม่ให้งอกใหม่ ฉีดพ่นครั้งเดียวกำจัดวัชพืชได้นาน 2 ปี ส่วนลด 50% คลิกลิงก์เพื่อสั่งผลิตภัณฑ์